พวกเราสนุกสนานนั่งชมรายการชวนชื่นคาเฟ่ดูแลแล้วก็ไม่เสียสตางค์นั่งมั่งนอนบ้างชวนชื่นคาเฟ่เปิดไอทีวีตอนเย็นลูกตีพ่อตาต้องชวนชื่นคาเฟ่ จะไปเที่ยวคาเฟ่ไม่รู้จะไปที่ใดเชิญไปเชิญไปชวนชื่นคาเฟ่ไงพี่ ชวนพ่อชวนแม่คนแก่ชรามาสนุกถูกตามาเฮฮาอยู่หน้าทีวี นักร้องเด็กเสิร์ฟนิสัยดีๆโซนนิ่งก็ไม่มีไอทีวีเขามีดารามีทั้งตลก นักร้องหญิงชายหมุนเวียนกันไปไม่ให้มีซ้ำหน้า5:30ไปถึง6 โมงจะมองเต้งมองเปิดจอทีวีมา
ชวนชื่นมาแล้วชวนชื่นมาแล้วจ้าเท่งจ้าจ้าเท่งจ้าจ้าเท่งจ้าเท่งจ้าเท่งจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับความสนุกสนานบรรยากาศแบบไทยๆสืบสานวัฒนธรรมไทยยังอยู่ที่นี่ครับกับชวนชื่นคาเฟ่นะครับกับลิเกชวนชื่นลิเกไทยนะครับในเรื่องมนต์รักหีบพยนต์เอาละครับวันนี้เราจะขอกล่าวถึงอีกเมืองเมืองหนึ่งแคว้นหนึ่งนะครับนั่นคือเมืองลุ่งฟ้านครมาพบกับ กษัตริย์ลุ่งฟ้านครได้ณบัดนี้ครับ ลุ่งฟ้านคร เทิดทูนชวนชื่นรับบทเป็นกษัตริย์ลุ่งฟ้า หนึ่งรักชวนชื่นเป็นขุนพลสีน้ำขุนพลคู่ใจ พร้อมด้วยเหล่าทหาร อ้าว เวทีมันสั้นไปหรือเปล่า
ผมซุ่มซ่ามครับ
อ๋อ ปลุก เอ้ย เดี๋ยวเอ้ย ไอ้น้องจะไปต่อยลาดดำเนินเหรอครับ
ไหว้ครูครับ
โอ้ว่ายนานแล้วนะทำไมมานานนะ
มีครูหลายครูครับ
อ๋อ
หมดหรือยังอ่ะ เหลือครูหนึ่งครูอะไร
ครูอะไรอ่ะ
ครูลี่ นั่นสอนภาษาไทย มา
มาอะไรฮะเอาไป
ใต้ลมบัลลังก์ นวรัตน์งา เราจอมกษัตริย์ สูงศักดิ์ รักความเสร มีหลัก ปวงราชจึงรัก สุขสี
คุณพลสีน้ำทหารกล้า อยู่กับราชารับใช้ ไม่นอกกรอบ ระบอบวินัย ไม่เลวไหล หลบหลี ถ้าใครรบหลู่ผมสู้แหลกชีวิตเขาแลกเสรี
เจ้าสีน้ำแล้วก็ทหารของข้า ตอนนี้ดอกรักเป็นยังไงบ้าง
และเป็นเวลาเดียวกับที่
ฉันเป็นราชการ 3 เดือน
ดอกรักกับดอกจอก ได้ขึ้นเฝ้ากษัตริย์ลุ่งฟ้า
อ้าวเจ้าดอกรักบ่นถึงก็มาเชียวเจ้า
ถวายบังคมพระองค์ท่านนวรัตน์ยุตนันท์
ไม่ใช่ นี่
ลุงฟ้าลุงฟ้า
จำเรื่องผิดหรือเปล่า
อ๋อ
ไม่ใช่
เหรอ พระองค์ท่านลุงฟ้า
หวานเหลือเกิน
ข้าพเจ้ามาขึ้นเฝ้า
เจ้าเหยินเจ้ามาขึ้นเฝ้าเราก็ดีแล้ว
โอ้ย
อ้าวทำไมอ่ะ
เป็นอะไรอ่ะ
เป็น
ถามจริงๆเนี่ย นี่คิ้วหรือดุ้นไม้อ่ะ
อะไร
เหรอ หน้าตาเหมือนอีคิวซังยังไงก็ไม่รู้
เดี๋ยวไอ้สองคนยืนนี่ยืนพี่ยืน อันนี้มายืน มาจากสกอตแลนด์เลยเนี่ย
แฟชั่น
อ๋อเป็นแฟชั่นเหรอ
คนยายมาใส่
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
แฟชั่น
แฟชั่นอยู่รามอินทรามันอยู่อะไรนี่
ขอเดชะมีธุระอะไรหม่อมฉันถึงมาขึ้นเฝ้าพระองค์พะยะค่ะ
อ้าว
อ้าว
แล้วเราจะไปรู้ท่านเหรอที่เราให้ทุกคนมาขึ้นเฝ้าเนี้ยก็เราอยากจะถามว่าบ้านเมืองเป็นยังไงบ้างให้ตรวจราชอาณาเขตเป็นยังไงบ้างบ้านเมืองของเราสงบสุขหรือเปล่า
เองมีธุระอะไร
ดีอยู่
แค่นี้นะ
ขอเดชะพระองค์ท่าน หัสเดิมนั้นบ้านเมืองของเรา
เดิมอีกแล้ว
อยู่แบบร่มเย็นเป็นสุข
ใช้คำว่าเมื่อก่อนนั้นได้ไหม
ไม่ได้
ฟังง่ายๆอ๋อลิเกราชาศัพท์
มาลิเกราชาศัพท์ต้องพูดอย่างนี้ ครับผม เอ๊ะเสียงใครเดินมากุ๊บกับกุ๊บกับ
ไหนล่ะ ขุนพล ปาวีระจากแคว้นสารวินขอขึ้นเฝ้าพะยะค่ะ
ขอเดชะเดี๋ยวข้าพเจ้าจะออกไปดูหน้าเมืองเอง
เจ้าเหยินลองไปดูสิ
มีกดออดด้วย
ขอเดชะพระองค์ท่าน สงสัยจะมาส่งยักษ์คู
เฮ้ยเราไม่ได้สั่ง
เฮ้ยเขามีแต่มิตรทีน พอแล้ว กดอะไรนักหนาเนี่ย
มีคนมาหน้าเมืองพะยะค่ะ
เราบอกให้เจ้าออกไปตรวจตาดูไงว่าเป็นใคร
ได้พะยะค่ะ
ลักษณะเปิดร้านแว่น
รู้ได้ไง
ให้มาตรวจตา
ตัวตรา
เดี๋ยวพูดถึงแว่นมาดิเดี๋ยว แป๊บเดียว
มีเรื่องเล่นอีก
ทำไมต้องใส่แว่นด้วย
เอ้า สายตาสั้นพี่ใส่แว่นนะดิ
จริงเหรอ
เออ
อยากหายไหมล่ะ
เอาใครก็อยากหายดิ
กินแล้วหาย
จะบ้าเหรอ ไอ้ตาไม่สั้นไปรู้มาจากไหน
เคยเห็นพี่ใส่แว่นไหม
ถ้าจำไม่ผิดพรุ่งนี้เขาบอกเคยเห็นหมาใส่แว่นไหม หมาออกทีวีไม่ได้ตัดสินใจกินเองเลย
อคันตุกะผู้แปลกหน้า
พอเห็นเองนี่ข้าเนี่ยเริ่มคันแล้วล่ะ
ไม่ใช่บุ้ง
เป็นใครกันหรือ เจ็บมากเลยกำลังเปล่ง
เราเป็นเจ้าบ้านเราไม่ต้องถอยดิฮะเขามาถิ่นเรา ถอยทำไม
เป็นใคร
ไปทูลองค์กษัตริย์รุ่งฟ้าว่าข้าราชทูตแห่งแคว้นสารวินนามปาวิละขอขึ้นเฝ้า มีสุพระราชสาร จากพระองค์ท่านสุประเสริฐแห่งแคว้นสารวิน
รออยู่ตรงนี้ ขอเดชะพระองค์ท่านบัดเดี๋ยวนี้มีขี้ทูตมาพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย ราชทูต
ยมทูต
เฮ้ย ราชทูต
ราชทูต
เฮ้ย
ถูกแล้ว เฮ้ยหายอะไรนักหนาแล้วคุณต๋อง
กลัวพลาดนะคุณเหยินคอม
มาแล้วพระเจ้าค่ะ
ท่านบอกว่ามีราชทูตมา
พระเจ้าค่ะ
ราชทูตจากเมืองใด
มาจาก
สารวิน
เตรียมตัว
ทำไมอะ
เซิร์งกระติบได้เลยเขามาจากสารวันพระเจ้าค่ะ
สารวิน
เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงจะเตี้ยลงใช่ไหมสารวิน
มาจากเมืองสารวินพระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นไปเชิญเขาเข้ามา
ขอเชิญท่านราชทูตด้านใน
ขอบใจเว้ย
ฮะ
ถวายบังคมไหมอะค่ะ
เดี๋ยวก่อน ท่านทำความถวายบังคมเราทำไมท่านถึงไม่นั่ง
ผิดเมืองวะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
อะ
สงสัยอะไรเหรอท่าน
เราจะไปเมืองรุ่งฟ้านคร
ใช่
ที่นี่อาคาซ่าหรือเปล่า
นี่ ไม่ใช่
ไม่ใช่หัวหน้าคาบาเล่จะบ้าหรือไง
แหม มองยังไงเป็นหัวหน้าคาบาเล่ไปได้ยังไงเรา
ขอเอาวิสวายสิ
เฮียสมินไหม
<laughs> รู้ด้วย
นี่เจ้าเหยิน
ลาดเมีย
เองด้วย
ถ้าเปิดอวีสวายแล้วเจ้าเมืองท่านไม่เต้นเราจะเชื่อ ถวายบังคมไหมอะค่ะ
ทำไมไม่นั่ง
ทำไมต้องนั่ง
ถ้าเป็นราชทูตมาจากเมืองอื่น ต้องทำความเคารพเรา
ไหวไหม
ลักษณะเหรียญหมด หยอดเหรียญแล้วพูดใหม่ต้องเติมเงินไหมกว่าจะพูดถูกเนี่ย
อย่าล้อเล่นกับพระองค์ท่านสเลมานเขาคือพระเอกสเลมาน
ข้าพเจ้าทำไมจะต้องนั่ง ในเมื่อข้าไม่ใช่ข้าแผ่นดินของรุ่งฟ้านคร ข้าเป็น ข้าแผ่นดินของสารวินเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องนั่งและข้าก็เป็นราชทูต ต้องให้เกียรติข้าหน่อย
ใจเย็นๆเอาไว้
เฮ้ย
เฮ้ย
ใจเย็นก่อนทหาร
ราชทูตนะเว้ย
เฮ้ย
ขยับทำไมขยับทำไมเห็นไหม
โอ้โห ระวังระวัง พี่อย่าเบ่งอย่าเบ่ง ถ้าเบ่งเดี๋ยวขาดอีกนี่ตัวที่สองที่สามแล้วนะเนี่ย
ตัวเมื่อกี้ใส่แล้วงอแขนไม่ได้
ท่านมาทำไม
<laughs> ผิดพลาดก็จะขอเดชะ ชื่อของข้าปาวิละ ขอข้าละวะทรงสั่ง พระพ่อเมืองเรื่องฤทธิ์ ให้เป็นผู้ถือสิทธิ์นำสาร มาสมัครสมานหมายมุ่ง ไม่ให้เกิดเรื่องยุ่งยับยั้ง อันสารวิลถิ่นข้า เดี๋ยวนี้ข้าวปลาหายากผู้คนพลเมืองมีมาก วัวควายคึกคักคับคัง แต่เดิมนั้นโยนก เป็นมรดกเมืองด่าน พวกท่านเข้ามารุกราน ข้าจึงรับเดินสารตามสั่ง มากระซิบเรื่องลาวกล่าวไข
ลองยาวซะด้วย
ให้ท่านย้ายเมืองไปที่อื่น ข้าจะขอแคว้นเก่าเราคืนอย่าว่าลือปืนเรื่องหลัง ถ้าขอดีๆกันไม่ให้สารวินจะต้องใช้กำลัง
โอ้หังนะ
ฮะ มีอะไรอ่ะท่าน
อะไรเจ้าเหยิน
เกิดอะไรขึ้น
ลำบากนักลำบากหนามาปรึกษาเทพธิดาพยากรณ์ได้
เฮ้ย
ไม่ได้ไพ่ยิปซี
แย่ขอเดชะ
ว่ายังไงเจ้าเหยิน
อ่านไม่ออก
อ้าว
ข้าพเจ้าองค์ชายสุประเสริฐ ต้องการจะท้าทำสงครามเย็น ให้ท่านส่งสหารจำนวนหนึ่งมาเปิดหีบพยนต์ถ้าใครเปิดได้เราจะมอบลูกสาว พร้อมกับทั้งเมืองกึ่งครึ่งพระนครแต่ถ้าท่านเปิดไม่ได้เราจะขอเมืองโยนกเมืองหน้าด่านกลับคืนลงนามองค์ชายสุประเสริฐ
องค์กษัตริย์สุประเสริฐ เขียนสุพระราชสารมา เพื่อจะว่าจะท้าให้เรานี่ทำสงครามเย็น
ถูกต้อง
การที่เราจะตอบพระราชสารไป มันต้องใช้แผ่นทอง แต่เมืองเราเนี่ยมันยังขาดแผ่นทองอยู่ เราจะตอบพระราชสารได้
เดี๋ยว ฟังไปนี่ชักออกเมืองการมันโป่งไปทุกทีแล้ว
ลิเก
มันยังไงอ่ะมันยังไง
ลิเกกรุงเทพลิเกกรุงเทพ
อ๋อลิเกกรุงเทพ
ลิเกกรุงเทพ
เอาต่อ
แต่ถ้าเราจะตอบสุพระราชสารกลับไปได้ เราจะใช้แผ่นหลังของท่านเป็นแผ่นทองตอบสุพระราชสารกลับไป
เฮ้ย
ทหารจับเอาไว้
โอ้โห โอ้ยลมหมูเลยเฮ้ย จัดการ ฮะ โอ้
ผมอาจารย์เพลินเชิญครับเชิญและเชิญมาทุกท่านวิชาอาคมผมเก่งยิ่งนักเป็นอาจารย์สักชื่อเสียงโด่งไกล สักอะไรสักได้ทุกอย่างปีม้ากาช้างหน้าเอียงสิงโตเพียงจึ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 ง ฟังต่ออีกผลงานเพลงแล้วครับแต่ผม
พอแล้ว
นี่นะเราสักไปแล้ว
ฮะ
กลับไปเมืองท่าน เราให้เขาอ่านดูไป
โอ้ นี่เหรอที่เขาเรียกถีบส่ง
เฮ้ยจอมกษัตริย์รุ่งฟ้า เจ้าทำกับข้าเหลืออด สร้างแผนอุบาทเปลี่ยนบท มันผิดกฎหน้ากันแกล้ง เฮ้ยมือนี้ข้าเพียงพล้ำมือหน้าเอ็งไม่คว่ำก็ตะแคง เฮ้ยฝากไว้ก่อน
กษัตริย์ลุ่งฟ้าฝากรอยแค้นไว้ที่แผ่นหลังของขุนพลป่าวิระ
ฝากไว้ก็ไม่ว่า
ทำไม
เอ็งทำได้ขาด
<laughs> ไปเย็บใหม่ ขาดอีกแล้ว จัดการด้วยคอสตูม
สีน้ำและก็ดอกรัก ถึงแม้ว่านี้เป็นสงครามเย็นแต่เจ้าก็ประมาทไม่ได้เราขอให้ท่านทั้งสองคนไปทำสงครามเย็นอย่างมีชัยชนะกลับมา
เฮ้ยสงครามเย็น
รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ
สีน้ำ
ว่ายังไง
เราทุกคน ต้องไปกำชัยชนะกับเมืองเราให้ได้ รีบเดินทางไป
ไป
เหตุการณ์กำลังดุเดือด หลังจากที่กษัตริย์ลุ่งฟ้าฝากรอยแค้นเอาไว้ ขอนำท่านมาพบกับ นางเอกสาวแสนสวย แสงดาวคาวโลกี รับบทเป็นเจ้าหญิงสุรัสวดี หรือน้องจอยชวนชื่น
สุรวดี ทรงประทับ
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
ประเดี๋ยวก่อนค่ะประเดี๋ยวก่อน
ทำไมครับ
เอ๊ะเมื่อกี้ใครมีคนเล่ามาว่าหนูเป็นนางเอกใช่ไหมคะ
ว่า ใช่
แล้วนี่ตัวอะไร
จะบ้าหรือไงคนให้เรื่องเขาหันหน้ามาทางฉันเวลาเขาเล่าเรื่องอ่ะเขาก็จะรู้ไหมเนี่ยว่าใครเป็นนางเอก
เดี๋ยวที่เขาหันหน้าไปทางแกนะแกสิงเขาหรือเปล่า
แล้วตกลงใครเป็นนางเอกเนี่ย
ถึง เขาคงจะเป็นน้องจอยถ้าเกิดพี่เป็นนางเอกเพราะว่านางเอกอะไรหน้าเหมือนแมวน้ำ
ไม่ได้นะคะไม่ได้เลยถ้านางเอกชวนชื่นไปแบบนี้งานคงไม่มีหรอกค่ะไม่เอานะคะไม่เอา
จะบ้า ทำไม ไม่เป็นไรงั้นไฟหญิงทรงประทับเพคะ
อ๋อ
อือหือ
ที่ตายทรงประทับเพคะทรงประทับ
ดีใจไหมที่ได้เล่นเป็นนางเอกอ่ะ
โอ้ย ไม่อยากจะบอกเลยออกช้าก็ไม่เป็นไรก็ได้เป็นนางเอก
อ๋อ อ๋อ
นี่วันที่3แล้วใช่ไหมไม่เป็นไรปกตินี่ต้องออกวันแรกเลยนะเนี่ย
ใช่ เราเล่นยาวเลยใช่ไหม
ทำไมที่เป็นนางเอก พอเป็นนางเอกแล้วแบบยังไงก็ได้ออกวันสุดท้ายยังได้เลย
ส่วนใหญ่ ก็จะเป็นขี้ข้านะคนรับใช้
อ๋อ ไม่หมายถึงว่าเป็นคนรับใช้
ไม่เพคะ
แล้วคิดว่าเนี่ย
ว่าแล้ว ไอ้ตาคนนี้ทำไมขี้สงสัยแล้วกันเนี่ย
อ๋อไม่เคยดูลิเกก็สงสัยเลย
ทำเลยแกละพูดมากว่าวหยังวะเหรอว่าวหยัง
โอ้
เอาบอกไปเรื่อยๆแหละ
โอ้
เอาเจ้าคนบ้านไหนนี่
วันนี้หนู
บ้านไหนเนี่ย
คนใส่
เป็น
คนจังหวัดราชบุรีแล้ววะ
อ๋อราชบุรี
เหรอ
ประเภทเล่าทรง
โอ้แม่นแล้วคนเจ้าคนที่ใสเนี่ย
คอยยู่บอลยู่เพื่อข้างในนี่เดือนหนาไปผาป่าเด้อบุญบังไฟจูบ้าน
บ้านเจ้ามีค่อยบ่
โอ้ย
ไปเห็ดหยางกันไปเห็ดหยาง
เอ้ย
โอ้ยข้ามฟากไปฝั่งโขงนี่ยังหยางเนี่ย
เดี๋ยว เดช
ฮะ
จอยคนบ้านโป่งนะ ไม่ต้องมาถึงบ้านพี่ก็ได้นะ
จะให้ร้องไหมเนี่ย
จ้ะ
วันนี้หนูเป็น นางเอก มันถูกสเปค จริงนะนั่น ก็เพราะใบหน้าฉันหวาน ทุกคนเขาชม กันทั่ว หนู
เวลาไม่สบาย
ลืมเนื้อ
อ๋อนึกว่าไม่สบาย
หนูเป็นนางเอกมีระดับ วันนี้หนูไม่รับ ค่าตัว
โอ้ย
ได้เป็นนางเอกอะค่าตัวไม่สน
จริงนะ
กลุ้มใจจริงๆเลย วันนี้เสด็จพ่อ
แต่เป็นพ่อ
เป่าประกาศจะเปิดหีบไงเราก็จะได้มีสามีอ้าว
ตายละ เสด็จพ่อพระองค์
เจ๊เจ๊
จ๋า
เจ๊ลุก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 
ฮะยังไง
โอ้โห
เจ้าเมืองมาแล้ว
อ๋อ ท่านพ่อสุพนัท
เฮ้ย
สุภเสริฐ
สุภเสริฐ
สุดประเสริฐสุพนัท
ถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อโอ้โหมากันพร้อมหน้าพร้อมตาเลย
ลูกหญิง
อ้าว เกิดอะไรขึ้น
ขอไปยังอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นเพคะ คุณพ่อปาวิระ
ไอ้กษัตริย์ลุงฟ้า มันสักหลังกระหม่อมฉันมาพยาค่ะตอบสารมาแบบนี้
ฮะ ตายแล้วตาย
เฮ้ย ให้พ่อตกใจก่อน
อ๋อโกรธแทนเสด็จพ่อไปคะ
เจ็บใจนักไปอ่ะ
นี่กษัตริย์ลุ่งฟ้าทำกันเราได้ถึงขนาดนี้เชียวเหรอ
แล้วมันมากันแล้วไหมค่ะ
ฮะ มันมาแล้วเหรอ
ไปเดินไปรับเขาเข้ามา
ไปต้อนรับแขกมา
Stop คุณผู้ชมครับเรื่องราวกำลังเข้มข้นสนุกสนาน แต่วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับ
หีบพยนต์กลไกใครเปิดหีบได้ก็จะยกฟ้าหญิงสุรวดีให้
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวหมดกันหมดกัน
เมื่อกี้บอกว่ายังไงอ่ะ
ใครเปิดหีบพยนต์ได้จะยกองค์หญิงให้
ก็ฉันเปิดได้อ่ะ
เฮ้ยอย่าข้ามขั้นตอนนี่ให้พระเอกเขาเปิด
เหรอเอาไม่รู้อ่ะ
พระเอกก่อน
ถ้าลือเปิดเขาก็รู้ว่าลิเกสมมติเอายังไงใครก็เปิดได้ทั้งนั้นแหละ
ลิเกเป็นเรื่องสมมุติเหรอ อ้าวรู้ว่าสมมุติโกหกยังมานั่งดูกันอยู่ได้
ไว้ชมกันต่อในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
หมดเวลาแล้วอย่าโลเลชวนชื่นคาเฟ่โอเคขอลา มองไปเห็นแสงไฟแดงจ้าหมดแล้วเวลาเราต้องลาจากไป
ขอบพระคุณท่านที่เอ็นดู ขอบอกให้รู้ว่าไม่ดูไม่ได้ มุกตลกไม่ต้องตกใจเรายังมีมากมายให้ท่านได้ชมกัน